สวัสดีบรรยากาศเช้าๆครับเพื่อนๆ บรรยากาศเช้าๆนะครับผม ก่อไฟต้มมาม่ากิน ชินแล้วนะครับชีวิตอย่างนี้อยู่กับป่านี่10 กว่าปีแล้ว นี่แหละติดแล้ว อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะครับเพราะว่าข้างล่างน่ะเป็นทางสายหลักนะครับ รถก็วิ่งครับช่วงนี้เช้าๆหน่อย ตัวแสวงเครื่องนะครับ ใช้ผูกหม้อนะครับหม้อหูหิ้ว ไว้ต้มน้ำ สิ่งของจากป่านะครับใช้เกิดประโยชน์ ดูขนาดนี้แต่เหนียวนะครับเนี่ยเถาวัลย์ป่าเหนียวมากๆเลย ไม่ขาดง่ายนะครับ นี่นะครับ หม้อแสวงเครื่อง ใช้เถาวัลย์ผูกนะครับ ไม่หลุดนะครับผมเนี่ย ดูเหมือนจะหลุดไม่หลุดนะครับ ผูกกับเถาวัลย์นี่เลยนะครับผมแล้วก็เติมน้ำลงไป เดี๋ยวผมจะผูกก่อนนะครับไฟติดแล้ว หม้อแสวงเครื่องนะครับ ใช้เถาวัลย์นั่นแหละผูก เติมน้ำลงไปเลย น้ำเดือดพุดๆเลย ไป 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 มาม่าเนี่ยเวลาต้มเนี่ยกินหลายคนเนี่ยจะต้องหักเส้นหน่อยนะครับ ไม่งั้นน่ะจะกินยากหน่อยเส้นจะยาวเวลาตักเนี่ย หักให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเวลาตักจะไม่เป็นเส้นยาวจะตักง่ายหลายคนจะไม่ต้อง หล่นใส่มือกันนะครับ นี่ครับคนหน่อย อู้น่ากินมากๆเลยมาม่าในป่าเรา ครับผมนี่น่ากินมาก โอ้ เทใส่ชามก่อน แค่นี้ก็อร่อยแล้วกินข้าวป่าเนี่ย
ใช่ ของดีด้วยไม่ใช่ของ
ครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับผม วันนี้ก็ ก่อไฟต้มมาม่ากิน ติดแล้ว ฝนก็เริ่มหมดแล้วก็เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับผมฟืนก็จะก่อง่ายหน่อยติดง่าย แป๊บเดียวก็ติดแล้ว นี่แหละครับ อยู่ป่าก็งี้แหละอยากกินมาม่ากินอะไรก็ก่อไฟต้มแป๊บเดียว ง่ายๆนะครับผม แต่ถ้าอยู่ในบ้านก็จะสะดวกหน่อยมีกาต้มน้ำร้อน แค่เสียบปลั๊กไว้ก็ กดน้ำก็ได้กินแล้วนะครับแต่อยู่นี่ต้องใช้ความสามารถฝีมือประสบการณ์นะครับถึงอยู่ได้ พวกผมนี่ก็ ชินแล้วนะครับชีวิตอย่างนี้อยู่กับป่านี่10 กว่าปีแล้ว นี่แหละติดแล้ว อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะครับเพราะว่าข้างล่างนะเป็นทางสายหลักนะครับ รถก็วิ่งครับช่วงนี้เช้าๆหน่อย บรรยากาศมากๆเลย นี่นะครับเถาวัลย์ มาใช้เป็น ตัวแสวงเครื่องนะครับ ใช้ผูกหม้อนะครับหม้อหูหิ้ว ไว้ต้มน้ำ สิ่งของจากป่านะครับใช้เกิดประโยชน์ ดูขนาดนี้แต่เหนียวนะครับเนี่ยเถาวัลย์ป่าเหนียวมากๆเลย ไม่ขาดง่ายนะครับ นี่นะครับ หม้อแสวงเครื่อง ใช้เถาวัลย์ผูกนะครับ ไม่หลุดนะครับผมเนี่ย ดูเหมือนจะหลุดไม่หลุดนะครับ หม้อง่ายๆนะครับเนี่ย กินกันหลายคนใช้หม้อสนามเล็กไปนะครับ กินไม่พอกันก็เลยหม้อใหญ่นี่แหละกินหลายคน ผมก็จะ ผูกใส่ อย่างนี้นะครับ พอดีมีไม้เถาวัลย์ข้างบนนะครับนี่เห็นไหม ผูกกับเถาวัลย์นี่เลย นี่ครับมีเถาวัลย์ข้างบนผูกกับเถาวัลย์นี่เลยนะครับผมแล้วก็เติมน้ำลงไป เดี๋ยวผมจะผูกก่อนนะครับไฟติดแล้ว หม้อแสวงเครื่องนะครับ ใช้เถาวัลย์นั่นแหละผูก กับไม้ข้างบน ร้อนอยู่ว่าเดี๋ยว เติมน้ำลงไปเลย นี่ แป๊บเดียวก็ร้อนนะครับผม เถาวัลย์นี่ดูเหมือนเส้นเล็กนะครับแต่แข็งแรงนะครับนี่ไม่ขาดง่าย ตายแล้ว เอาอยู่ป่า ไม่เหมือนอยู่ที่บ้านสะดวกทุกอย่าง อันนี้ชีวิตในป่าก็ ทำเองนะครับ เมื่อก่อนก็ไม่เป็น พออยู่นานๆไปก็เกิดความเคยชินนะครับ ประสบการณ์ก็จะสอนเราเอง ต้มมาม่าเนี่ยบางคนดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ถ้าทำจริงๆอ่ะ ยากเหมือนกันนะครับ แต่เพราะความยากนี่แหละทำนานๆไป จะทำให้เราเกิดความง่ายนะครับทำให้เราแบบชำนาญเก่งแล้วก็ สามารถ ช่วยเหลือเราได้ตลอดครับ เวลาเราหิวหรืออะไรเนี่ย จะทำให้เราเอาตัวรอดได้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ผมก็ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับผม เราแค่เติมฟืนลงไป เดือดขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ร้อน มาม่าของเรา น้ำต้มก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ไปดู นี่ครับ เริ่มเดือดปุดๆแล้ว นี่ครับ เดือดแล้ว ให้เดือดแรงกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับผม โอ้โห น้ำเดือดพุดๆเลย ดูการใช้เชือกแสวงเครื่องของเรานะครับเถาวัลย์จากธรรมชาติ การใช้เถาวัลย์ผูก ของในธรรมชาติเนี่ย ต้องดูเป็นนะครับเถาวัลย์ในที่เหนียว ทนไม่ทนนะครับ ต้องดูเป็นนะครับ ถ้า FC คนไหนอยาก ใช้เหมือนพวกผมเวลาเข้าป่าเนี่ย ก็ต้องดูเถาวัลย์เป็นนะครับ เพราะว่าเถาวัลย์บางตัวก็จะไม่ขึ้นเหนียวนะครับ เถาวัลย์บางชนิดก็จะเหนียวนะครับ ต้องดูให้เป็น นี่นะครับผม นี่เห็นไหม ใส่มาม่าไปเลยกินหลายคนกัน เอาเครื่องออกก่อน เอาหักด้วยจะได้ตักง่าย ไป ไป เครื่องออกก่อน ลงไป ไม่ มาม่าเนี่ยเวลาต้มเนี่ยกินหลายคนเนี่ยจะต้องหักเส้นหน่อยนะครับ ไม่งั้นน่ะจะกินยากหน่อยเส้นจะยาวเวลาตักเนี่ย หักให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเวลาตักจะไม่เป็นเส้นยาวจะตักง่ายหลายคนจะไม่ต้อง หล่นใส่มือกันนะครับ ร้อนร้อนร้อน นี่แหละ โอ้น่ากินมากเลยครับผม ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยเอาเครื่องมาใส่ข้างนอกเนาะ เดี๋ยวยกลงก่อน ใส่เครื่องในถุงก่อน ยกลงก่อนนะครับผมเดือดมากเดี๋ยวเส้นอืด เครื่องค่อยมาใส่เอาข้างนอกเอา แกะก่อนนี่ง่ายๆแล้ว ได้นะครับ นั่งปรุงเครื่องตรงนี้นะครับผม ปรุงง่ายๆ ฉีกเครื่องลงไปเลย ไม่ยากนะครับปรุงมาม่าเนี่ยมีเครื่องแล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรเยอะใส่เครื่องเข้าลงไป แต่บางทีถ้าใส่หลายซองเนี่ยถ้าใส่เครื่องเยอะก็จะเค็มนะครับ กะเอาถ้าไม่ชอบเค็มมากก็กะเอาก็ได้ สมมุติต้มสัก5 ซองอย่างเงี้ย เราไม่ต้องใส่เครื่องทั้ง5 ซองก็ได้นะครับใส่สัก3 ซองก็ได้ เพราะถ้าใส่ทั้ง5 ซองเนี่ยจะทำให้เค็มเกินนะครับกินไม่ได้ หรือว่าถ้าจะใส่5 ซองเลยก็ได้แต่ว่าต้องเพิ่มน้ำเยอะๆนะครับ ปริมาณน้ำเยอะหน่อย ช่วยทำให้ไม่เค็ม แต่ผมเนี่ยจะไม่ใส่น้ำเยอะเท่าไหร่ ก็เลยต้องลดเครื่องลง เสร็จถุงมาม่านี่ก็ เวลาต้มเสร็จแล้วก็ ไม่ต้องทิ้งเกลือนะครับใส่ถุงไว้ดีๆไปทิ้งที่อื่นนะครับเพราะว่าในป่าเนี่ยเขาไม่ย่อยสลายน้ำนะครับ เราก็เก็บใส่ถุงแล้วไปทิ้งขยะถังขยะ แต่ส่วนมากผมจะเก็บใส่ถุงแล้วก็ใส่เป้ไปทิ้ง ในถังขยะนะครับ ที่เวลาเรากลับฐานอย่างเงี้ย เราจะไม่ทิ้งในป่า เพราะว่าจะอยู่กี่ปีกี่ปีอ่ะ เขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ย่อยสลายยากมากเลยถุงพลาสติกเนี่ย ไม่เหมือนใบไม้ ใบไม้จากธรรมชาติเนี่ย เราใช้ได้ ใส่ถุงไว้ นะครับ เราก็เก็บ มัดใส่ถุงไว้อย่างงี้แหละเอาไว้เก็บไปทิ้ง ไว้ก่อน ร้อนนะครับ นี่ครับคนน้อย โอ้น่ากินมากๆเลยมาม่าในป่าเรา ครับผมนี่น่ากินมาก โอ้ เมื่อกี้ลืมบอกสูตรไปนะครับผม มีน้ำพริกเผาอยู่หน่อยนึง ใส่ไปด้วย เข้ากันเลยครับ มาม่าใส่น้ำพริกเผาด้วย ไปชิมดูก่อนนะ ร้อนอยู่ โอ้อร่อยมากเลยครับ หิวไอ หอมน้ำพริกเผาด้วยโอเคครับผม ไปทานกันเลยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเรียกเพื่อนๆก่อน มา เป็นการเพิ่มรสชาติมาม่านะครับผมใส่ผักลงไปด้วย
กินข้าวครับทุกคน
ครับหลายคนเลย
ครับผม หมดแล้ว
<laughs> เติมผักลงไปด้วย ครับผมเติมผักไปด้วยครับผักชีไปเรื่อยครับ ผักจากธรรมชาตินี่แหละเก็บมาที่ขึ้นเองตามเขานะครับ บางพื้นที่เรามีเยอะนะครับผักชีไปเรื่อยเนี่ยหรือบางคนเรียกว่าผักชีฝรั่งนะครับ เส้นยังยาวอยู่เลยนะครับเนี่ยขนาดหักเส้นแล้ว
เนี่ยมันกัดทั้งก็ได้เลย
บาดเจ็บอีกแล้วโดนทากกัด ปกติของป่านะครับที่นี่เผลอไม่ได้เลยทากเนี่ยเอานี่ครับ เทใส่ชามก่อน แค่นี้ก็อร่อยแล้วกินข้าวป่าเนี่ย
ใช่ ของดีด้วยไม่ใช่ของ
ครับ เพื่อนบางคนก็ยังไม่มากินนะครับจะแบ่งไว้ให้เพราะว่า บางคนก็เป็นเวรคอยเหตุให้นะครับผม นี่แหละง่ายๆ
อย่าเถียงเลย
เอา จาน
ไม่เป็น
โอ้โหตัดมาเลย ยอดง่ายอยู่ง่ายครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวก่อน เฮีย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 หมดเลย
นั่งก่อน ประมาณนี้แหละ นี่ก็น้ำพริก
เห็นบ่
น้ำพริกมาจากบ้านนะครับ น้ำพริกเนี่ย
พี่จากอุบลครับผม
น้ำพริกที่ตำมาจากบ้านน้ำพริก ปลาร้าแจ่วบองครับเนี่ย ก็คุณประโยชน์เขานี่คือประโยชน์ของเขานี่คือทั้ง กินกับผักทั่วไปแล้วก็ใส่แกงใส่อะไรได้หมดเลยนะครับ เนี่ยสารพัดประโยชน์เลย ตำ
เป็นเครื่องปรุงก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็น
ตำมาจากบ้านเองเลย ติดตัวมาตลอด
เครื่องปรุงก็ได้
เวลาอยู่ป่า
มาเดี๋ยวผมจ่าชาจัดก่อนเด้อ
ครับเอามา เดี๋ยวนะ
อ่ะ นี่ โอ้ยว่างสนุกกันยายแกะมา
เอา แกงต่อไปเดี๋ยว
มา โอเคเอา เจ็บก้นครับทุกคน หิน
ครับผม ทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง FC ทุกคน
ทานข้าวครับผม
ครับ ก็นี่แหละ กับข้าวเราก็กินไม่เป็นเวลานะแล้วแต่จะทันตอนไหนเสร็จภารกิจตอนไหนก็กินกันอย่างนี้แหละครับพี่น้องเรา วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม